สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้จินสิพามากิน ข้าวเหนียวหมูปิ้งเนาะจ้ะเนาะ ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบแหน่เด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะ จังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ มากินกันเลยจ้า มีข้าวเหนียวเด้อจ้ะนี่ จินนึ่งข้าวเหนียว <laughs> นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆเลยพี่น้องเอ๋ย มากินกันเลยพี่น้อง เห็นอยู่ดอกเนาะจ้ะเนาะ อืม ข้าวเหนียวร้อนๆ กินกับหมูปิ้ง เป็นเมนูง่ายๆนะจ๊ะเนาะ เห็นไหม กินกันเลย โอ้ นี่เลย ไม้ใหญ่ๆเลย นี่ น่ากินบ่จ้า อืม หมูปิ้งนมสด อืม แซ่บมาก หอมๆดีพี่น้อง รสชาติอร่อย อันนี้จินซื้อมาแล้วจ้ะ เมนูนี้ใครๆก็กินได้ ชอบกินด้วยพี่น้อง หมูปิ้ง อืม อร่อย อร่อยเลย แซ่บๆเลยจ้า เขาก็เฮ็ดไม้ละสิบบาทก็โอเคอยู่นะจ้ะ แซ่บของเขาอยู่ กินซื้อมาจากเซเว่นนะพี่น้อง อืม เมนูนี้มันง่ายแล้วก็สะดวกนะจ๊ะเนาะ อืม ซื้อแล้วก็มากินเลยไม่ต้องทำเลย อืม แซ่บน้ำพี่น้อง ข้าวเหนียวจินหนึ่งเอง กินนึ่งข้าวเหนียวแล้วจินก็ไปซื้อหมูปิ้งมากิน อืม มาเลยจ้า กินข้าวนำกัน <laughs> กินยังบ่มีเวลากินกันเลยแบบ กินเมนูง่ายๆไปเลย อืม อร่อยขายดีนะ หมู หมูปิ้งนมสดเนี่ย จินเห็นเขาขายดีดี มีไส้กรอกมีหยังขาย ขายดีจ้ะ แสงมันเข้า เห็นอยู่ว่าจ้ะ ชัดอยู่ มาจ้า อืม ไม้ใหญ่ๆเลย หอมแซ่บ ตึกที่จินอยู่เนี่ยมันมันจะติดเซเว่นเลย เขาขายอยู่ข้างเซเว่นอ่ะพี่น้อง ตอนเช้าก็มีไก่ทอด มีร้านขายไก่ทอดพวกไส้กรอกเนี่ยค่ะอืมเพิ่นจะมาขายทุกเช้าเลยจ้ะอืมอร่อยอร่อยอร่อยไม้ใหญ่ๆใหญ่ๆเลยอืมก็กินอยู่โรงงานอ่ะจินก็ซื้อกินแบบนี้เลย <laughs> มันง่ายดี เข้างานหกโมงหกโมงเช้าฉันก็ซื้อไปเลยสองสามไม้เลยกับข้าวเหนียว นี่แหละเฮ็ดงานโรงงานเขาจะกินแบบนี้กันพี่น้อง มันจะมันจะสะดวก บางทีก็กินข้าวมันไก่จะมีข้าวมันไก่อยู่หน้าโรงงานแล้วจ้ะ เมื่อก่อนจินอยู่เฮ็ดงานอยู่นครชัยศรีเลยจ้ะ แล้วจินก็ออกมาทำอยู่ที่บางนาเนี่ยอืมอร่อยมีข้าวมันไก่มีอาหารตามสั่งอยู่อยู่อ่าจินจะอยู่หอพักนะจ๊ะ เขาจะมีหอพักอยู่หน้าโรงงานเลย ตึกห้าชั้น มีแก๊สมีห้องครัวมีตู้เย็นให้พร้อมเลย ดีสวัสดิการดี เป็นโรงงานญี่ปุ่นน่ะจ้ะจินอยู่โรงงานไทยโทเล โรงงานญี่ปุ่น จะมีหอพักแล้วก็ ข้างหน้าก็จะเป็นขายพวกอาหารตามสั่งแล้วก็มีเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีก็สนุกดี <laughs> ชีวิตโรงงานเนาะค่ะตอนนั้นอยู่กับอ่าอยู่นครชัยศรีอยู่พุทธมณฑลสายเจ็ดนี่ถ้าจำไม่ผิดนะอยู่ใกล้ๆโรงงานนมเปรี้ยวดัชมิลแล้วก็โรงงานน้ำมันพืชนี่แหละจินอยู่แถวนั้นแหละ อยู่ตั้งเป็นสิบปีอ่ะ อยู่นครชัยศรีอ่ะ อยู่โดนพี่น้อง แล้วก็ที่นี่ก็เลยออกมาอยู่บางนากับมนมนช่องชีวิตคนไตในต่างแดนอ่ะจ้ะมนอ่าคือแฟนจินเนาะจ้ะมนมนเป็นทอมอ่าที่มีช่องชีวิตคนไตในต่างแดนนั่นแหละคือแฟนมนนะจ๊ะเนาะตอนนี้เขาไปทำพาสปอร์ตแล้วอ่าติดโควิดแบบว่ายังข้ามแดนมาไม่ได้อย่างเงี้ยข้ามด่านข้ามแดนข้ามเขายังบ่เปิดก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเปิดหรือยังเนาะพี่น้องเนาะวันที่หนึ่งพฤศจิกาเนี่ยแต่ว่าด่านท่าขี้เหล็กไม่รู้ว่าเปิดหรือยังเนาะนั่นแหละก็เลยมาอยู่บางนาแล้วจ้ะเนาะ <laughs> ชินกะเว้าชีวิตตอนเห็นงานอยู่เนาะจ้ะเนาะไปแล้วค่ะสำหรับคลิปกินหมูปิ้งนมสดนะหมูปิ้งนมสดกับข้าวเหนียวฮ้อนๆยังไงจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบในเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย